บาหลู่โข่ ลานกางเต็นท์ บ้านห้วยวอก อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่
มอไซค์ไปได้นะครับผม
โอ้ เริ่มต้นนะครับ ไอ้ ทางหน้ากล้วย คอนกรีตเริ่มหายแล้วคอนกรีตเริ่มหายแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันชันอ่ะมันชัน ถึงว่าแหละทำไมรถก่อนหน้านี้จากสีขาวกลายเป็นสีน้ำตาล สวัสดีครับทุกคนและตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาที่เราจะเดินทางกันอีกแล้วนะครับ ผมก็จะเดินทางไปที่ลานกลางเต็นท์บาลูโขนะครับซึ่งอยู่ที่หมู่บ้านห้วยวอกนะครับตำบลบ้านทับอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตัวเมืองลำพูนนะครับจากเนี่ยไปจนถึงลานกลางเต็นท์เนี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลนะครับตอนนี้เราจะออกเดินทางกันที่เวลา แปดโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะไปถึงที่นั่นกี่โมงนะครับแล้วก็น้องเวฟร้อยคันนี้จะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่าทางจะเป็นยังไงไปกันเลยฮะ โอ้เพื่อนๆครับพอขับตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็ เนี่ยครับ ทางขวามือเนี่ยจะเป็นทางไปป่าบงเปียงนะครับส่วนแม่แจ่มเนี่ยเขาก็บอกว่าให้ตรงไปนะครับจากที่ดูรีวิวมานะครับเดี๋ยวเราก็จะตรงไปกันเลยนะครับเดินทางต่อนะฮะ ยาวๆเลยครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางมุ่งหน้าสู่อำเภอแม่แจ่มนะครับทางมันค่อนข้างชันแล้วก็คดเคี้ยวมากเลยนะครับทุกคนผมเคยมาไกลสุดทางอินทนนท์เนี่ยก็แค่ป่าบงเปียงเท่านั้นเองวันนี้เป็นการมาแม่แจ่มครั้งแรกนะครับผมทางชันอยู่นะฮะดูดิมันเป็นตัว เอส แบบนี้ตลอดเลยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนะฮะ เนี่ยเพื่อนๆทางค่อนข้างแบบโค้งแบบนี้เยอะมากนะครับ อันเนี้ยในกล้องยังดูไม่ชันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้า มาดูขับจริงๆอ่ะชันมากมันเป็นตัว เอส แบบนี้ตลอดเลยนะฮะเดี๋ยวเราก็จะลงไปทางนู้นเรื่อยๆนะครับไปสู่ตัวอำเภอ แม่แจ่มนะครับผมไปไปลุยกันต่อครับตอนนี้พักมือปวดมือมาก ตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่อำเภอแม่แจ่มกันแล้วนะครับก่อนถึงอำเภอเนี่ยมันจะมีปั๊มปตทนะครับเราสามารถแวะเติมน้ำมันแล้วก็ซื้อของก่อนขึ้นไปบาลูโขได้นะฮะจากจุดเนี่ยอำเภอแม่แจ่มเนี่ยไปถึงบาลูโขอีกประมาณยี่สิบหกกิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปถึงที่บาลูโขเนี่ย ประมาณกี่โมงครับผมเดินทางกันต่อครับยาวๆเลยฮะเมื่อกี้เจอ พี่เขานะครับที่เพิ่งลงจากบาลูโขมานะครับสภาพรถนี่แบบ ฝุ่นเต็มรถเลยนะฮะรถสีขาวนี่เป็นสีน้ำตาลเลยนะครับพี่เขาบอกว่า หมอกสวยมากแต่ว่าทางเนี่ยก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะฮะแล้วก็ระวังของที่แบบเนี่ยที่เราเอาใส่รถไว้นะครับระวังมันร่วงเออเดี๋ยวเรามุ่งหน้ากันต่อเลยดีกว่าครับเราจะไป บาลูโขนะฮะตอนนี้ถึงหน้าอำเภอแม่แจ่มแล้วไปไปกันเลย พอเพื่อนๆถึงตรงนี้แล้วนะครับที่ว่าการอำเภอแม่แจ่ม ให้เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายเสร็จ พอเจอตลาด ตลาดเทศบาลตำบลแม่แจ่ม แล้วก็เลี้ยวขวานะครับเดี๋ยวผมว่าจะแวะซื้อ อะไรกินที่ตลาดสักหน่อยนะครับ กลัวไปอยู่ข้างบนแล้วไม่มีอะไรกิน พ่อเคยไปดอยบาลูโคกอะครับ
เคยไปอยู่
แอมไก่ครับพ่อ
บอกไกล
แต่รถเครื่องนี่ขึ้นได้เลยนะครับ
ครับไปได้หมด
ครับและเติมพลังที่ ตลาดแม่แจ่มเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้อิ่มมากพร้อมที่จะเดินทางต่อนะครับ ของจริงมันต่อจากนี้ต่างหากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพเส้นทางกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ไปพร้อมแล้วลุยกันครับ ทุกคนพอเราเลยตลาดแม่แจ่มแล้ว ตลาดสดแม่แจ่มนะครับ อำเภอบ้านทับนะฮะ อำเภอบ้านทับเสร็จเลี้ยวซ้ายนะครับ อีกประมาณสิบกิโลครับ พอขับตรงมาเรื่อยๆนะครับ ผ่านโรงเรียนที่รั้วสีเขียวๆมาแล้วนะครับ ให้สังเกตตรงนี้ดีนะฮะ นะฮะอบต.บ้านทับนะครับ จะเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาไปตามนี้เลยนะครับ สังเกตมาเจอศาลาเฉลิมพระเกียรตินะครับ ผมแล้วก็เลี้ยวขวาเลยนะครับ เมื่อกี้คงไม่ใช่แค่ผมคนเดียวหรอกมั้ง เมื่อกี้ขับรถเพลินนะฮะขับเลยไปนะครับ ดีนะหันมาเห็นก่อนนะครับ อ่าพอเจอศาลานี้แล้วเลี้ยวขวานะครับ จุดชมวิวดอยหมื่นหมาก เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปเลยครับ อีกประมาณแปดกิโลครับผมจะถึงอบต.บ้านทับครับ โอ้ โอ้โห อืม อ่ะ อ่า เริ่มต้นนะครับ โอ้โหถึงว่าละ เส้นทางก็จะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองจอดถามพี่กันก่อนนะครับ อันนี้เส้นทางไป ลุงครับสวัสดีครับบ้านอบต.บ้านทับนี่ทำไก่ก็ครับ
ประมาณสี่กิโลละ
สี่กิโลตรงเรื่อยๆเลยครับเนาะ
ตรงไปเลยตามเส้นเนี้ย
เราต้องเลี้ยวอย่างนะครับขอบคุณครับ
ตามความจริง
ครับ ตามทางนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ยาวๆเลย โอ้ ไว้ไปบาลูโขนี่ไกลไหมครับพี่
ไปประมาณสิบห้ากิโลครับ
สิบห้ากิโล
จากจุดนี้นะครับ
ครับตรงไปเรื่อยๆอย่างเดียวเลยครับ
ตรงไปเรื่อยๆอย่างเดียวครับ
อ๋อทางมันก็ประมาณนี้ตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ มันอาจจะมีลูกลูกหลังบ้าง
อืมดีช่วงนี้ฝนไม่ตกโอ้ทางโอเคอยู่นะครับ
ครับผม
มอไซค์ไปได้เนาะ
ครับผม
ขอบคุณครับพี่ นี่ก็ทางเริ่มต้นนะฮะโอ้ย โอ้โหค่อนข้างชัน ทางหน้ากูยไอ้ซาโอ้ อา ทางก็เยอะพอสมควร ระหว่างทางสวยมากเลย ไม่จอดไม่ได้แล้วครับ ขอจอดดูวิวแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าเวลาเหลือเยอะ ว้าว โอ้ นี่นะทางไปนะครับ เพิ่งมาถึงครึ่งทางเองนะครับ เหลืออีกครึ่งทางอีกหลายโลอยู่ เดี๋ยวลุยกันต่อ เดี๋ยวมาให้ดูวิวนะฮะ อันนี้ ว้าว สวยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มอไซค์ไปเอ้ย ให้รถยนต์ไปก่อนโอ้ โห โอ้ โอ้เราต้องไปตรงนู้นเลยอ่ะ ดูทางดิ โคตรสวย ว้าว ไปฮะ ลงเนินกันเถอะ อู้ อู้ อ่า ลงเนินกัน ลงเนินกันเถอะ ลงเนินกันเถอะ อ่า ไอ้ อ่า อ่า มีรถตามมาไหม เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันชันอ่ะมันชันอ่ะอ่ะ อ่ะ ใจเย็น รถขับสองอู้ อู้ ไอ้เหี้ยมา มาแล้ว จอดจอด อย่านะลูก อย่า ไม่เอานะครับ ใจเย็นๆนะครับ ถึงแล้วองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านทับทางต่อไป บ้าน ขี้มูกน้อย ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับก็เจอป้าย องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านทับนะครับ มุ่งหน้าสู่บ้านขี้มูกน้อยนะครับอีก เจ็ดกิโลบ้านขี้มูกน้อยอีกเจ็ดกิโลฮะ ไปไปกันต่อ พอขับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็จะเจอนี่นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านทับนะครับ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ เออ นี่จะมีป้ายบอกนะฮะ บ้านห้วยวอกอีก สิบสามกิโล ตรงไปอีกสิบสามกิโลนะครับไปไปกันต่อเลยครับอีกสิบสามกิโล ยาวๆโอ้โหแต่ละโค้ง ไอ้โค้งตรงสะพานนี่นะครับ ตรงสะพานเนี่ยหลังจากเลยโรงพยาบาลท่าสองทานมาอะไรสักอย่างเนี่ย ไอ้โค้งตรงเนี้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวกลับกล้องหลังให้ดูเฮ้ยทุกคนโค้งตรงเนี้ยในกล้องอ่ะไม่ชันเลยเว้ยแต่ทำไมของจริงอ่ะโคตรชันเลยโอ้โห นี่ใส่เกียร์หนึ่งมา เออ นี่ถ้าใครไปใครมานะครับ ต้องระวังนะครับ ใช้เกียร์ต่ำแล้วก็ทางเนี่ยจะเป็นก้อนหินก้อนกวาดเงี้ยนะครับ ก็โปรดระมัดระวังกันด้วยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างชันนะครับ หลังโค้งนู้นอะหลังตรงโค้งนู้นยิ่งชันนะฮะ ในกล้องไม่ไม่ชันเลย แต่ของจริงชันมาก ไป เดินทางกันต่ออีกประมาณเจ็ดโลครับ ขับเข้ามาเรื่อยๆก็จะเจอป้าย บ้านแม่ขี้มูกนะครับ ก็ข้ามสะพานนี้ไปเลย อ่าระหว่างทางสะพานมีลำธารเล็กๆด้วย นี่ ว้าว สวยมาก เออ ไปไปกันต่อครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงห้าสิบแล้ว ผมยังไม่ถึงไหนเลย ไปครับลุยกันต่อ โอ้โห ไปแล้ว หน้าฝน ไม่อยากคิดเลยหน้าฝนจะเป็นยังไง โอ้ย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  โอ้โห ทุกคนวิวสองข้างทางนี้ก็สวยมากเลยครับ ทุกคนพอมาถึงตรงนี้นะครับ นี่มีป้ายบอกนะฮะ ให้เลี้ยวซ้ายนะครับ บาลูโคอ่า บาลูโค อีกเก้ากิโล ไปทางโน้นนะฮะ โอ้ดีอันนี้ขนาดมาหน้าหนาวนะครับ ถ้ามาหน้าฝนน่าจะแย่ แต่วิวโคตรสวยดูดิ โอ้วิวสวยมากครับ ว้าว นี่มองไปเรื่อยๆฮะ โอ้ โอ้ย <laughs> โอ้อุ้ย โอ้ ทางสวยนะ อ่า พอมาถึงจุดนี้แล้วไปจะเป็นไง อ่า มา มาดิ โอ้โห พอขึ้นมาสูงนะครับ เพิ่งเห็นว่าเส้นทางที่ตัวเองขับมาน่ะ ตามทางตามทางนั้นมา อ้อมนั้นมา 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 อ้อมนั้นอ้อมนั้นมา โอ้โห ทางก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย เนี่ย ขับมาจากตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นเลยอ่ะ ขับยกแยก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 มาเนี่ย อือหือ อือหือ ไป เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่าฮะ ใกล้จะมืดละ โอ้ทุกคน ก่อนหน้านี้เหมือนเราเห็นในคลิปอะทางตรงเนี้ยมันค่อนข้าง พอมันเปียกแล้วมันค่อนข้างเป็นขี้โคลนนะครับแต่เรามาวันนี้มันรู้สึกดินมันแน่นขึ้นนะฮะ ดินแน่นขึ้นแล้วก็ขับง่ายกว่าเดิมเยอะเลยไม่ได้เป็นเหมือนในคลิปก่อนๆหน้านี้แล้วครับที่ขับยากๆอันนี้รู้สึกว่าขับง่ายแล้วก็ ดูไม่ลื่นดีครับใกล้ถึงแล้วครับ นานมาก ไปลุยอีกนิด โอ้ โอ้ ถึงแล้ว ถึงแล้วครับ ว้าว ว้าว ว้าวถึงแล้ว โอ้ถ้าเลี้ยวซ้ายไปบินลาดินนะฮะ ถ้า ไปทางขวามั้งไปเลี้ยวซ้ายอีกลานบาลูโคลานที่หนึ่ง ถ้าตรงขึ้นไปจะเป็นบาลูโคลานสองกับสามในที่สุด ก็ถึงแล้วนะครับ ลานกลางเต็นท์บาลูโคครับผม อันนี้ลานสองลานสามนะครับเดี๋ยวผมพาขับขึ้นไปดูนะฮะ ไป โอ้ถึงตอน สามโมงพอดีเลย เฮ้ยกะไว้ว่าถึงไม่เกินสามโมงบ่ายสาม ถึงบ่ายสามพอดีเลย แต่ว่าขับไปดู เดี๋ยวพาไปดูลานบินลาดินแคมป์กันนะ เมื่อกี้ขึ้นไปดูข้างบนแล้ว คนเยอะ ดูทาง ดูทาง หลังจากที่มาถึงบาลูโขแล้วนะครับผมเราอยู่ที่ลานกลางเต็นท์บิลาดินแคมป์นะฮะ ก็ วันนี้จะมาพูดถึงความรู้สึกที่ตลอดการเดินทางนะครับผมซึ่งผมออกจากตัวเมืองลำพูนเนี่ยตอนแปดโมงครึ่งนะครับซึ่งดูจาก Google Map มาเนี่ยก็ใช้เวลาแค่สามชั่วโมงครึ่งเองแต่ว่าด้วยความชิลของเรานะครับเราก็ มา ขับรถออกมาแปดโมงครึ่งนะฮะมาถึงนี่บ่ายสามนะครับใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงเลยนะครับผมก็ค่อนข้างนานพอสมควรนะครับสำหรับคนที่ขับรถช้านะครับแล้วก็ไม่รีบนะฮะทางเนี่ย ก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเป็นทางดินลูกรังแล้วก็มีคอนกรีตบ้างนะครับ อืมสำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะครับสามารถมาได้ทุกรถเลยนะครับของผมก็เป็นรถเวฟนะครับก็สามารถขับขึ้นมาได้เลยลานกางเต็นท์ที่เนี่ยบินลาดินแคมป์นะครับก็ ค่ากางนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็วิวเนี่ยโคตรดีเลยเดี๋ยวผมก็จะมาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้ทะเลหมอกจะสวยหรือเปล่าเออแล้วก็ระหว่างทางมาเนี่ยเจอพี่ๆใจดีมากๆเลยนะครับทั้งคนมาช่วยถ่ายรูปให้ทั้งคนแบบยิ้มโบกมือบ๊ายบายแล้วก็พี่ๆเต็นท์ข้างๆมาช่วยกางเต็นท์แล้วก็ให้ยืมของด้วยนะฮะ ขี่รถมากี่ชั่วโมงนะครับนครปฐม
เมื่อคืนผมมานอนลี้อ่ะ
อ๋อ
ลี้ ออกสี่โมงมาถึงประมาณสี่
โอ้มาไกลเลยนะครับ
แล้วก็ วนเข้าน้ำตกแม่ยะแล้วขึ้นดอยโนดง
ครับ สุด
มาทีเดียวพรุ่งนี้กลับ
พรุ่งนี้กลับแล้วโอ้โห โหสุดมากพี่ <laughs> ผมนึกว่าอยู่แถวนี้นึกว่าเป็นคนเหนือ
พรุ่งนี้กลับ
ครับ ทะแดมโอ้โหมาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย <laughs> โอ้ยแสงสวัสดีครับพี่ดิวสวัสดีครับมอส
สวัสดีครับ
เจอกันเฉยอ่ะ
เจอกันแบบงงมาก
เออขับรถเออ
ปกติ ปกติจะเจอกันในงาน
ใช่ ก็นึกว่าใครบ๊ายบายให้นะครับขับมาเมื่อกี้นึกว่าใครบ๊ายบายพอมาเอ้าพี่ดิวมอส โคตรเซอร์ไพรส์นะฮะ พี่ดิวบอกว่าปากปี้ไปได้ทาลิป
เอ้ยปาปีซี่
Enjoy enjoy
อ่าเย่เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะฮะ
เชียงเปาครับอีกอะ
บรรยากาศ เฮ้ยตรงนี้ก็สวย สวยไหม โอ้ วันนี้คนเยอะมาก นี่บังเอิญมาเจอพี่ดิวอยู่ข้างบนฮะ เออ เราอะกางตรงนู้นนู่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 นแต่ทะเลหมอกอะจะมาตรงนี้นะฮะตอนเช้า เรามาลุ้นกันว่าหมอกจะเยอะไหมทะเลหมอกจะสวยไหมนะครับ
กลับถึงบ้านได้ไหม
นะครับ ข้างบนนี้มีร้านอาหารขายนะเฮ้ยมีของขายด้วยนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมง
บ้าน ตรงไหนพี่บ้าน นครปฐม ขับรถมีแต่ว่าขับรถมันครับเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นเจ้าของเหรอครับ
เนี่ยคนเจ้าของบิลลาดินอ่ะเนี่ยคนเนี้ยบิลลาดินอ่ะ
อ๋อ อันนี้พี่บินลาดินสวัสดีครับพี่สวัสดีครับอ๋อ
ครับครับสวัสดีครับ ใช่คนเนี้ยครับบิลลาดินครับ
เออ เนาะ
เนี่ย
อันนี้พี่เป็นแอดมินเพจเหรอใช่ไหมครับ
ใช่คือแบบเป็นเป็นนี่เป็นลูกสาวครับ
อ๋อ ครับอ๋อเป็นลูกสาวใช่ไหมครับ
อันนี้อันนี้นี่ลูก
อันนี้เหรอครับ
ลูกเขย
ลูกเขยอ๋อนี่พี่ชื่อพี่อะไรครับ
ครับสำรันครับ
พี่สำราญนี่พี่อะไรครับ
นี่พี่นี่นี่
อ๋ออันนี้เป็นเจ้าของร้าน
ใช่ครับเจ้าของบิลลาดินนะ
<laughs> เออเจ้าของร้านนะ
เนี่ยบิลลาดินนะ ครับ
อ๋อเนาะ
ใช่คนนี้แหละบิลลาดินอ่ะบางลูกค้ามาเขาเรียกบิลลาดินบิลลาดินอะไรพวกนี้ครับ
เออ ถึงว่า ครับ ก็เลยเป็นที่มาของร้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เลยตั้งชื่อบิลลาดินไปเลย
อ๋อ อ๋อ
แล้วไหนก็บิลลาดินเยอะ
ดังเลยดังขึ้นเลย
ก็เลย
ดังเลยเนาะ
ใช่ครับ
กลัว
อันนี้เปิดนานหรือยังครับ
ปีปีแรกครับ
ปีแรกอ๋อ
ปีแรก
อันนั้นปีสองปีแล้วที่ขับรถ
ครับ
อ่าครับ
และบาลูโขนี่มันมีที่ไปที่มาไงครับชื่อทำไมถึงชื่อนี้พอพอทราบไหมครับ
ชื่อชื่อสา ขาแรกเนี่ยมันชื่อสา
อืม
ว่าตัวตัว ไม่อยาก
ครับ
อยากอยากขยับเมนอ่ะเมนคงมายาว
อ๋อคล้ายๆเม่น
ขยับเมน
อ๋อ
แต่ว่าขนนั้นมันสั้น
คนธรรมชาติ
อ๋ออันนี้คือตัวอะไรนะครับ
ตัวบา
ตัว
ตัวเมตัว
ตัวตัวเม่นครับพี่เออ
เม่น
เขาว่า
บา
ไม่
เขาว่าไอ้
เม่นป่าอะไรเม่นเผือกอะไรพวกนี้พี่
มันเผือกอะไรวะน่ะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของบาลูโขนี่แหละครับ
บาน่ะ
ใช่
ชื่อชื่อว่ามันตัวมันนี่
อ๋อ
ชื่อว่าบา
ครับตัวบา
ตัวบา
เออ
อ๋อบาไอตัวบานี่ขุดรูอยู่เงี้ยครับ
นะถ้าถ้าแปลไปเนาะ ว่า
อ่ามันอยู่รูมีรูเนี่ย
มุกมุกพูดเลย
อ๋อตอนเดี๋ยวนี้มีอยู่ไหมครับ
มีอยู่แล้วมี
มันมีแต่
อ้าว
คงมี
มันมีแต่รูพี่มันมีแต่รูรูกว้างมากเลยพี่มันอยู่ข้างล่างนะมีก้อนหินใหญ่ๆข้างล่าง
อ๋ออยู่ข้างล่างเนาะ บาขุดรูแล้วโขเหรอครับ
โหเป็นไงคือแบบ
ดอยดอยกับคน
รวมกันเลยเป็นเป็น
เขาจะเป็นดอย
อ๋อดอยคือไอตัวบา
ดอยเลย
กะ
อยู่ในรูอยู่บนดอย
ไม่รู้
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของบาลูโข
ดอย
ใช่
บาลูโกถ้าแปลเป็นไทยก็
อ๋อเนี่ยครับอันนี้คือที่ไปที่มานะครับของบาลูโขเอาเนี่ยเนาะ
มุกพูดเลย
และตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มนะครับก็ มีเหมือนฝนจะตกมานิดนึงนะครับก็ ภาวนา อย่าให้ตกเลยนะครับเดี๋ยวไม่เห็นหมอก นอกจากจะไม่เห็นหมอกแล้วเดี๋ยวทางลงเราจะเละนะฮะ ก็อย่าเลยได้โปรด กินมาม่ากันดีกว่าฮะ ไป แล้วมารอลุ้นกันครับว่าตอนเช้าจะเป็นยังไง